หน่อยนะคะ เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนไม่กินกาแฟเลย แต่พอเข้ามาทำงานในระยะเวลา สองถึงสาม ปีก็เริ่มกินกาแฟ โดยการเริ่มกินกาแฟของเราเนี่ยก็เริ่มจากการกินแบบพวกแบบคาปูลาเต้ที่มันมีนมด้วยเพราะว่ากาแฟเพียวๆนี่ไม่ไหวจริงๆ แต่ว่าเน้นเป็นหวานน้อย แต่รู้ไหมว่าหวานน้อยของเราเนี่ยมันก็ยังมีความครีม มีนมข้นน้ำตาลน้ำหวานอะไรอยู่ในนั้นอยู่ ซึ่งมันก็หลายแคลอยู่นะ หลังจากนั้นอ่ะหน่อยก็เลยพยายาม search หาแบบพวกกาแฟกาแฟแบบว่าเออที่มันทานแล้วไม่อ้วนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองมาหลายยี่ห้อเลย แต่ด้วยแบบบางยี่ห้อมันแบบบางยี่ห้อก็จืด บางยี่ห้อก็แบบว่าเปรี้ยวเกินไปนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือลอง search ดูก็เห็นกาแฟตัวหนึ่งตัวนี้เลยค่ะ Lise Coffee เขาบอกว่าเป็นกาแฟเจ้าแรกที่ผลิตกาแฟมาแล้วช่วยในเรื่องของการขับโซเดียม โซเดียมอ่ะมันเป็นตัวที่ดึงน้ำเข้าสู่เซลล์ในร่างกายของเราทำให้บวมมากขึ้นกาแฟตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการขับโซเดียมก็คือขับให้ร่างกายของเราตัว lean ลง ลดบวม ยุบบวม เซลลูไลท์ลดลงได้ค่ะสารสกัดของกาแฟตัวนี้นะคะ มาจากสามประเทศเลยนะคะเขาบอกว่านี่เลยมาจากประเทศเวียดนาม โปแลนด์ แล้วก็นำเข้าจากฝรั่งเศสคือมา mix กันนะคะ ได้เป็นกาแฟเจ้าตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่ผสมน้ำตาลทรายเลย แต่ว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ คือรสชาติมันดี คือไม่เปรี้ยวเกิน ไม่หวานเกิน คือมันทานแล้วมันกลมกล่อมมากเลยอะทุกคน เป็นกาแฟหนึ่งที่รสชาติค่อนข้างดี และที่สำคัญคุณสมบัติเขาคือขับโซเดียมอะทุกคน ใครไม่ทาน ใครไม่ลองก็ต้องไปลองแล้วแหละค่ะทุกคน เปลี่ยนกาแฟที่แบบธรรมดาในทุกๆวันอะที่มีแต่จะทำให้เราอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นลองมาเป็นกาแฟตัวนี้ดู เผื่อว่าทานกาแฟแล้วยังผอมลงด้วยนะคะ